รีวิวหมวกกันน็อกวันนี้ครับอยู่หมวกกันน็อก best seller ของ Hammerhead ครับไม่ว่ามันจะมากี่ครั้งมันขายดีเสมอครับหมวกกันน็อกรุ่นนี้ Shark Spartan รอบนี้เป็น GT Pro ผมพาไปดู สวัสดีมากครับคุณผู้ชมครับรีวิวกันอีกแล้วครับหมวกกันน็อกนะฮะ รอบนี้ในปี 2023 นี้พี่ Spartan Shark Spartan เขามีรุ่นใหม่มาในปีนี้นะครับ 2023 ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ก็ได้นะอาจจะดูไม่ใหม่ซะทีเดียวแต่มันก็ยังมีความใหม่เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันใหม่ยังไงนะครับ
Okay.
Spartan เนี่ยออกมาค่อนข้างนานและหลายรุ่นแล้วที่เป็น Spartan นะครับไล่มาตั้งแต่ Spartan นะ Spartan Carbon Spartan GT แล้วก็เป็น Spartan RS ตอนนี้ Spartan GT มันถูกทำใหม่และกลับมาอีกครั้งหนึ่งในชื่อเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคำว่า Pro เข้าไปนะครับ ข้อแตกต่างมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมไล่ให้ดูทีละจุดนะครับเริ่มที่รอบๆก่อนแล้วกันนะรอบๆก่อนแล้วกันหน้าตามันยังดูคล้ายๆเดิมอยู่แบบนี้นะครับ หมวกกันน็อกรุ่นนี้ต้องบอกว่า สำหรับ Hammerhead นะที่อื่นไม่รู้เป็นไงแต่สำหรับที่นี่ Hammerhead นะครับมันขายดีเป็นอันดับหนึ่งมาตั้งแต่ตอนเปิดร้านมาไม่รู้กี่ปีแล้วเนี่ยไอ้รุ่นนี้ขายดีนะครับตัวเลขมันฟ้องผมกล้าการันตีผมกล้าเคลมเลยว่าตัวเลขมันฟ้องจริงๆว่ามันขายดีที่สุดแล้วนะครับใน range ราคานี้ไม่ใช่แค่ใน range ราคานี้ไม่ว่าราคาจะสูงหรือต่ำกว่านี้ตัวนี้ก็ยังขายดีที่สุดในร้านอยู่ดีนะครับ ซึ่งวันนี้มันมาเป็นรุ่น Pro GT Pro มันต้องมีอะไรพิเศษมากกว่าเดิมแน่ๆนะฮะ รอบๆมันยังดูคล้ายเดิมอยู่นะครับวัสดุก็ยังเป็นคาร์บอนผสมกับไฟเบอร์อยู่นะครับ หน้าตารุ่นนี้นะฮะเป็นคาร์บอน pure แบบนี้นะส่วนเรื่องสีเดี๋ยวไปว่ากันตอนหลังเรื่องสีไปว่ากันตอนหลังตัวนี้เป็น pure คาร์บอนแบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับมีเขียนคำว่า Shark ตรงนี้แค่นั้นเองที่เหลือ pure ๆไม่มีอะไรมาสอดแทรกเลยนะครับ ช่องลม1ช่อง ตรงปากตรงนี้นะเปิดปิดแบบนี้นะครับ โฟกัสไหม นี่เปิดปิดแบบนี้ช่องลมมันจะอยู่ช่วงนี้นะครับ ด้านบนตรงจุดนี้นะฮะแปลกไหมปกติช่องลมมันอยู่ตรงปากตรงกลางใช่ไหมลมวิ่งมันก็พุ่งเข้าเลยแต่ตัวนี้ไม่ใช่ มันลักษณะการทำงานของมันอธิบายนิดนึงแล้วกันนะสำหรับใครที่ไม่เคยติดตามซีรีส์ Spartan หรือติดตามหมวกกันน็อก Shark มาก่อนนะครับ ลมจะวิ่งชนที่ shield แบบนี้นะฮะพอชน shield ปุ๊บมันจะมุดลงมาข้างล่างแล้วเข้าไปที่ปากของเราไปหายใจข้างในให้มันสะดวกสบายมากขึ้นแทนที่ลมมันจะถูกผลักออกไปดันกลับเอาเข้ามาใช้ในหมวกได้เลยนะครับช่องลมด้านบนถึงช่องใหญ่ๆเลยนะตรงนี้
Okay.
คือรุ่นนี้ใส่สบายแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับการันตีเลยจากหลายๆคนนะฮะ feedback ออกมาว่าใส่คุณแล้วคุ้มค่าใส่สบายมากนะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันตอนสรุปอีกที มีสปอยเลอร์ด้านหลังตรงนี้นะฮะที่ Spartan RS ไม่ถูกถอดออกไปนะครับตัวนี้กลับมาแล้วสปอยเลอร์2ฝั่งแบ่งแบบนี้ เห็นปะวะ อ่ะสปอยเลอร์2ฝั่งนะแบบนี้นะ แว่นกันแดดก็ยังมีมาให้ internal sun visor ซึ่งแว่นเขาเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย นี่ ลงมาทีนี่โอ้โห ปิดในแบบทึบเลยนะ 100% เลยนะแสงไม่มีลอดเข้าไปเลยนะครับ ใช้งานได้ดีนะ shield ของเขาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคือผมมองว่ามันเป็นความพรีเมียมนะซึ่งผมชอบนะเนี่ยคุณลองเดี๋ยวผมให้ฟังเสียง เดี๋ยวนะขอถือดีๆก่อน ถือไงวะ เนี่ยคุณได้ยินไหม มันไม่ได้คือถ้าโดยหมวกกันน็อกโดยทั่วไปมันจะเวลาเปิดปิด shield มันจะแบบกัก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 เงี้ยนะมันดูไม่พรีเมียมว่ะมันดูไม่ไฮโซเท่าไหร่ไอ้ตัวนี้แบบ smooth smooth นิ่มๆแต่ไม่ใช่ไม่มีกึกๆนะมีแต่แบบเนียนๆน่ะนิ่มๆเลยนะประมาณนี้และนี่เป็นอีกหนึ่งจุดครับที่ผมบอกว่ามันแตกต่างกันกับ Spartan GT ธรรมดาที่ไม่ใช่ Spartan GT Pro นั่นคือ ดีไซน์ตรงนี้เห็นไหมฮะ คือดีไซน์ฟังก์ชันการใช้งานอ่ะปกติแต่แค่ใส่คำว่า Pro เข้าไปเพิ่มแค่นั้นแหละอันนี้คืออีกหนึ่งจุดที่แตกต่างนะตรงนี้นะมีคำว่า Pro เขียนลงไปสีแดงเห็นไหมฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ไอ้ตรงคำว่า Pro ตรงนี้นะฮะนอกจากเขียนไว้เฉยแล้วมันไม่มีอะไรนะผมจะแวะข้างๆกันนี่แหละมันคือ Shark Skin Technology ตรงจุดนี้เนี่ยที่ผมลูบๆคือถ้าคุณเอานิ้วรูปเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่ามัน สักๆนะฮะมันเป็นเทคโนโลยี Shark Skin นะครับ เวลาเสียงลมเข้ามาปะทะมันจะผลักเสียงลมออกไปลดเสียงรบกวนนะฮะที่ผมบอกไปไงว่าเอ้ย Shark นี่แหละ มันตัดเสียงรบกวนได้ดีนะสำหรับเรื่องเสียงรบกวนคุณชอบเรื่องเสียงรบกวนน้อยๆเนี่ยคุณต้องใช้ Shark Shield Optical Class 1นะครับมันจะหนาเห็นไหม หนาเป็นพิเศษหนาเป็นพิเศษแต่ว่าป้องกันรอยขีดข่วนนะ นิดหน่อยในระดับ scratch นิดเดียวนิดเดียวไม่ได้แบบว่าหินกระแทกแรงๆแล้วป้องกันได้ไม่ใช่นะแยกกันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันนะครับ shield มีตัวล็อก shield ให้นะครับกดลงไปนี่ล็อกถ้าจะเปิดหมวกต้องกดผลักตัวนี้เข้าไปก่อนนี่สวิตช์อยู่ตรงนิ้วชี้ผมนี้นะฮะผลักตัวนี้เข้าไปก่อนแล้วค่อยยกขึ้นแบบนี้นะฮะ รองรับการติดตั้งบลูทูธนะครับด้านในรองรับสวมใส่แว่นตานี่ Shark Easy Fit เขียนอยู่ตรงนี้ นะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือหมวกกันน็อกรุ่นนี้ได้มาตรฐาน ที่ไม่เหมือนจากเดิมนะครับที่ไม่เหมือน RS ที่ไม่เหมือน GT ตัวเก่ามาตรฐาน ECE 2206 เป็นมาตรฐาน ECE ที่ใหม่ที่สุดในปัจจุบันนี้ในโลกณขณะนี้ที่เขามีนะครับ ก็คือหมวกกันน็อกตัวนี้ได้รับมาตรฐานตัวนั้นมาแล้วเพิ่มความทดสอบการแข็งแรงของหมวกกันน็อกมากขึ้นเขาเพิ่ม ในการทดสอบของเขานะตัวนี้การันตีแอปพูฟแล้วว่าผ่านนะครับ มี ECE 2206 มาให้เรียบร้อยอ่ะไปดูด้านล่างกันบ้างนะ นวมนะครับยังมี neck pad กลับมานะครับที่ตัว RS มันหายไปนั่นแหละไอ้แผ่น neck pad ตัวเนี้ยเนี่ยนวมชิ้นเนี้ย มันกลับมาแล้วนะครับ คือไอ้ตัว RS อาจจะแบบว่าทำราคาให้เข้าถึงได้ง่ายเลยต้องถอดบางชิ้นบางอย่างออกไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้ GT มันก็ยังเป็น GT อยู่ในตัว GT ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่นะครับมันก็กลับมานะ ตัวนี้ neck pad สำหรับ ใส่แล้วให้มันชิดคอนะ neck pad จะรัดคอตรงนี้ลมลอดเข้าไปได้น้อยลงเสียงรบกวนมันก็น้อยลงนะครับ ในถุงนี่น่าจะมีแผ่นปิดใต้คางนี่แผ่นปิดใต้คางมีแผ่นเพิ่มมาให้อีก1แผ่นใหญ่ๆนะครับพอปิดแล้วเนี่ย มันจะปิดมาถึงประมาณนี้เลยอ่ะแล้วคุณดูช่องทางเข้ามัน เล็กกระติดนึงเห็นไหม ลมมันก็เข้าน้อยลงนะครับเสียงรบกวนมันก็น้อยลงเหลือแค่ช่องแค่นี้นะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ Shark นี่เขาบอกอยู่แล้วว่าการันตีอยู่แล้วแหละเรื่องเสียงลมอ่ะ รบกวนมีเสียงรบกวนน้อยมากนะครับใน
Okay.
ถ้าเทียบกันกับแบรนด์อื่นๆต่างๆนานานะผมแนะนำว่าถ้าคุณเน้นเรื่องเสียงเงียบคุณต้องมาใช้ Shark แบบนี้แหละนะครับมี Emergency Quick Release นะครับ Emergency Quick Release นี่มันจะมีสายอยู่ตรงนี้มันแอบอยู่เห็นไหมฮะ สำหรับหน่วยกู้ภัยหน่วยฉุกเฉินที่เวลาคุณเกิดอุบัติเหตุนะครับเขาสามารถดึงนวมออกมาได้โดยไม่ต้อง ถอดหมวก ดึงออกมาทั้งนวมเลยดึงมาทั้งยวงเลยนะครับไม่งั้นอุบัติเหตุน่ะจะมาถอดหมวกวุ่นวายเสียเวลาไม่ได้ ดึงนวมออกมาเลยง่ายดีนะครับ ก็ ดีถือว่าปลอดภัยดีนะครับ ส่วนน้ำหนักหมวกเนี่ยอยู่ประมาณ 1,450 กรัมถึง 1,500 กรัมบวกลบนะบวกลบประมาณนี้ขึ้นอยู่กับไซส์ด้วย น้ำหนักถือว่ากลางๆทั้งที่มันเป็น คาร์บอนนะแต่น้ำหนักทำไมเป็นแบบนี้ น่าสงสัยเหมือนกันน่าสงสัยเหมือนกันแต่มันเป็นน้ำหนักแบบนี้มาตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้แล้วนะครับ พอใส่ลงไปแล้วจริงๆอ่ะดูที่น้ำหนักเขียนไว้ที่ตัวหมวกเนี่ยมันไม่เท่ากันกับเวลาเราใส่นะเวลาเราใส่ลงไปแล้วพอ balance มันดี balance มันได้
Okay.
ไม่รู้สึกว่าหนัก ไม่รู้สึกว่าหนักผมกล้าพูดเลยนี่ยังไม่ได้ลองใส่นะรุ่นนี้รุ่นใหม่ยังไม่ได้ลองใส่เลยนะ แต่คิดว่ามันน่าจะเหมือนเดิม มัน balance ดี น้ำหนักถือว่าไม่หนักหรอก 1,450 กรัมนี่ถือว่าสบายๆมีวงมีแว่นมาอะไรมีให้เรียบร้อยนะครับสบายมากนะไอ้น้ำหนักที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้มันเกี่ยวข้องกับการขอ ECE 06 ด้วยนะขอมาตรฐานตัวนี้ถ้าจะผ่าน เขาก็จะต้องเพิ่มน้ำหนักหมวกเข้าไปให้มันผ่านมาตรฐานนะครับ มาตรฐานหมวกตัวนี้น้ำหนักคุณต้องได้เท่านี้อ่ะเขาก็ต้องทำให้ได้น้ำหนักหมวกมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็รูปทรงของหมวกไซส์ของหมวกมันก็จะดูแบบต้องได้มาตรฐานตามนี้มันถึงจะผ่านมาตรฐานเขาก็เลยต้องทำให้หมวกเป็นไซส์แบบนี้แหละนะครับ เขามีที่มาที่ไปเขาไม่ได้อยู่ๆอยากจะเพิ่มก็เพิ่มหรอกนะนอกจากมาตรฐานแล้วยังมี ประกันมาให้นะครับสำหรับหมวกรุ่นนี้5ปีด้วยกันนะลงทะเบียนกับ Shark Thailand ได้เลย Shark Thailand กำหมัดเลยบอกเก็บไว้ให้เลยนี่กูประกันให้มึงนะ5ปีประกันเรื่องอะไรบ้าง Factory Defect เท่านั้นนะครับคุณไปทำหมวกหล่นไปรถล้มมาไม่ใช่ประกันอุบัติเหตุนะต่างกันแยกกัน Factory Defect ผลิตอะไรมาผิดพลาดโรงงานทำมาพลาดเขาเคลมให้อยู่ๆแว่นไหลตกลงมาเองเขาเคลมให้ ประมาณนี้ shield นะครับ ที่บอกไปเนี่ย shield เนี่ยเขามีแผ่นกันฝ้าให้รองรับแผ่นรองรับการติดตั้ง Pinlock มาให้นี่มีหมุดตรงนี้นะครับ มีมาให้ในกล่องแล้วไม่ต้องซื้อเพิ่มสำหรับแผ่น Pinlock มีมาให้1แผ่นนะ แล้วก็ตัวแว่นกันแดดของเขายังไม่จบแค่นั้นเดี๋ยวก่อนนะเปิดให้ดูก่อนนี่เห็นไหมมันจะเขียนเลย anti fog นอกจากแผ่นพิล็อกกันฝ้าด้านนอกแล้ว เวลาคุณเปิดแว่นลงมาขี่นะครับ อาจจะเกิดฝ้าที่แว่นได้ใช่ไหม เขาก็ anti-fog ที่แว่นมาให้ด้วยเลยเคลือบมาให้แล้วนะครับ ก็ดีนะฮะถือว่าเป็นข้อดีถือว่าเป็นข้อดีของรุ่นเก่าผมไม่แน่ใจว่ามีไหมแต่ผมคิดว่าไม่มีนะเพิ่งจะมาใส่ในรุ่นนี้นี่แหละนะครับนวมด้านในนะครับ ถึงด้านในก่อนดึงออกมาก่อนนะ ไม่รู้มองเห็นไหมนี่สีแดงๆแบบนี้นะครับนวมด้านในเทคโนโลยี sanitize ยังเป็นเหมือนเดิมยังเป็นเหมือนเดิม anti bacteria anti เรื่องกลิ่นอับ สวมใส่ได้ง่ายใส่สบายถอดซักออกมาได้ทุกชิ้น ถอดออกมาซักได้เลยทุกชิ้นนะครับ แล้วก็ความรู้สึกของมันเนี่ยค่อนข้างจะนิ่มไปทางนิ่มนะแต่ไม่นิ่มเท่า RS ผมมองว่า RS ยังนิ่มกว่า Spartan RS นะนิ่มกว่า ตัวนี้ไม่นิ่มเท่า RS ผิวสัมผัสก็ถือว่า ยังอยู่ในเลเวลที่นิ่มอ่ะ นะไม่ถือว่าแข็งเลยไม่มีความแข็งเข้าไปผสมเลยยังถือว่านิ่มนะน่าใส่สบายอ่ะเดี๋ยวลองใส่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ มันจะ feeling ยังเหมือนเดิมผมคิดว่ามันเหมือนเดิมแหละ น่าจะเหมือนเดิม ใช่ยังเหมือนเดิมเป๊ะ มันก็คือใส่สบายนะ น้ำหนักถ่วงมีประมาณ 5-10% แค่นั้นเองเวลาเอียงหัวนะครับ เดี๋ยวลองปิดก่อน มานี้อ่ะ นี่ ข้างบน มุมมองเขาก็ถือว่ากว้างนะถือว่ากว้างเรียกว่าใช้คำว่ากว้างได้เลยนะครับเดี๋ยวลองใส่แว่นก่อน ใส่ได้ปกติเขามี Shark Easy Fit อยู่นี้นะเขาเขียนบอกอยู่แล้วใส่แว่นได้นะครับ แว่นตาเราเป็นไง ชัดเจนครับ 100% ลงมาปิดแบบทึบเลยนะไม่มีแสงลอดเข้าไปเลยสักนิดนึงเวลาใส่แว่นตานะแล้วก็ไม่ได้หลอกตานะไม่มีหลอกตาเห็นยังไงเห็นอย่างนั้นเลย เห็นยังไงเห็นอย่างนั้นเลยนะครับ นะตามปกติ feel ใส่ก็คือ โอเคเลย รู้สึกว่าหมวกจะนิ่งอ่ะ มั่นใจอ่ะเวลาใส่แล้วรู้สึกมั่นใจนะรู้สึกว่าหมวกมันจะนิ่งนะอ่ะเดี๋ยวถอดก่อนเดี๋ยวไปคุยกันต่อนะครับ โอ้โห มาถึงเรื่องสีสันกันก่อนสีสันกันก่อนนะครับ สีนี้เป็นสี base สีพื้นฐานของเขาเขาจะมีสีคาร์บอนแบบนี้แหละเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับในซีรีส์ที่เป็น Spartan แบบนี้ ส่วนเรื่องสีอื่นๆมีไหมมีเยอะมีเยอะเอามาเรียงไม่หมดอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูดีกว่า ตัวที่เป็นคาร์บอนแบบเนี้ยราคาจะถูกกว่านะครับราคาจะถูกกว่าอยู่แล้ว make sense นะเป็นเหมือนกันแบบเนี้ยหลายๆแบรนด์เป็นแบบนี้ทั้งนั้นนะครับตัวนี้ราคาเรียกว่าราคาเริ่มต้นแล้วกันสำหรับ Spartan GT Pro ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นที่ 16,500 บาทนะครับถ้าเป็นคาร์บอน matte เป็นคาร์บอนด้านผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงราคาแตกต่างกันกับคาร์บอนเงาคาร์บอนด้านจะแพงกว่า400คือเป็น 16,900 บาท ที่เหลือที่มีกราฟิกที่มีลวดลายที่มีสีราคาจะไปที่ 17,900 นะครับ คุณไม่ต้องตกใจนะมันต่างจากราคาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าราคาถูกปรับขึ้นทั้งแบรนด์เลยนะไม่ใช่แค่รุ่นเดียวนะทั้งแบรนด์และก็หลายๆแบรนด์ถูกปรับขึ้นอย่างที่ผมเคยรีวิวไปมีหลายแบรนด์มากแทบจะเกือบครบแล้วที่ปรับราคาขึ้นนะบลูทูธยังปรับเลยนะครับเขาปรับราคาขึ้นกันหมดนะสำหรับปี 2023 นี้ถ้าสนใจติดต่อสอบถามช่องทางด้านล่างตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เข้ามาดูหน้าร้านได้มาลองสวมลองใส่ได้นะครับสำหรับหมวกกันน็อกรุ่นนี้ SHARK SPARTAN GT Pro สรุปแบบนี้แล้วกันสรุปง่ายๆสรุปโดยรวมให้ฟังหมวกกันน็อกใบนี้ยังไงก็ขายดีที่สุดอยู่แล้วสำหรับ Hammerhead ผมเชื่อว่ามันยังขายดีต่อไปแน่ๆนะครับมาลองสวมใส่ดูก็ได้ลองสอบถามคนที่เคยใช้ดูก็ได้นะครับและผมมองว่าที่มันขายดีเนี่ย มันเอาไปใช้งานได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นรถประเภทไหนใช้งานได้หมดไปใส่กับรถคลาสสิกก็ใช้ได้ naked ใช้ได้อยู่แล้วตามสบายปกติสปอร์ตก็ใช้ได้ลงไปยันเวสป้าไปแลมเบต้ามันก็ใช้ได้เช่นเดียวกันเพราะหมวกมันดูไม่ได้ดูสปอร์ตจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดูคลาสสิกจนเกินไปมันเลยอยู่ตรงกลางใช้งานได้ดีและที่สำคัญใช้งานในความเร็วสูง ได้ดีกับหมวก sport touring แบบนี้เฮ้ย สูงในที่นี้คือเกิน200ผมไม่เคยขี่เกิน200อยู่แล้วผมตอบไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่ามันใช้งานได้ดีแล้วกันในระดับความเร็วที่เกิน200ขึ้นไปนะครับ ใช้งานได้หมดเลยพี่ๆที่ใช้พวกฮาร์เลย์พวก Triumph เขามาซื้อไปใช้เยอะเหมือนกันนะ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะดูไม่คลาสสิกผมมองว่ามันอเนกประสงค์มากๆอเนกประสงค์จัดๆเลยนะครับแล้วก็ยอดขายเนี่ยมันการันตีอยู่แล้วทำไมมันถึงขายดีเพราะมันใช้งานได้ดีนั่นเองนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับกับหมวกกันน็อกรุ่นใหม่แห่งปี 2023 ของ Shark ครับ SHARK SPARTAN GT Pro นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ